สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรที่แบบผมว่า หลายๆ คนน่าจะเคยทำแล้วแหละ ที่แบบจะแกล้งเพื่อนหรือว่าให้เพื่อนเป็นคนพิมพ์ข้อความแบบว่าเราจะใส่โค้ดสีแล้วก็ใส่ชื่อเพื่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความแบบนี้เนาะทำเป็นแบบว่าคนอื่นกำลังพิมพ์แชทอยู่นะครับแต่ทีนี้วันนี้เราจะไม่ได้มาใส่โค้ดสีก็จะไม่ได้มาใส่ชื่อเพื่อนเนาะแต่วันนี้เราจะมี UI ให้คนใน map นะครับพิมพ์ข้อความตามที่เราเป็นคนพิมพ์เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า อันนี้เราจะใช้เป็น item อะไรก็ได้เนาะเหมือนเดิมเราจะกดใช้ item นี้ไปครับจะมีหน้า UI ขึ้นประมาณนี้มีอยู่ 2 ช่องครับก็คือมีกรอก UID กับกรอกข้อความแค่นี้แหละส่วน UID ก็จะเป็น UID ใครก็ได้ใน map สมมติผมจะใช้ UID ตัวนี้แล้วกัน เพชร N เนี่ยเนาะแล้วก็พิมพ์ UID ไป 4158 นะครับโอเค เราพิมพ์ UID ของคนอื่นเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาพิมพ์ข้อความ สมมตินี้ผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดีครับแล้วกันเสร็จแล้วกดถูกปั๊บนี่ครับ ข้อความที่เราพิมพ์มันจะขึ้นเป็นชื่อคนอื่นแบบนี้ เนี่ยครับถ้าสมมติดูดีมันก็จะไม่สมจริงเท่าไหร่นะว่าเราสังเกตจุดตรงเนี้ยจุด2จุดตรงเนี้ย มันเป็นจุดเล็กๆกว่าเนาะถ้าเราเช็คอีกวิธีนึงก็คือกดตรงรูปบ้านตรงนี้ครับมันสามารถเช็คได้เนาะนี่ คืออันนี้มันไม่ใช่ข้อความที่พิมพ์จริงๆครับมันเป็นเหมือนเป็นการ make มาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ตัวนั้นพิมพ์ข้อความจริงๆเนาะ พิมพ์มาแล้วสวัสดีส่งไปปั๊บเนี่ยครับ ดูของจริง ก็ดูของที่เราทำเทียบกันนะ มันจะแบบต่างกันนิดนึงต่างกันตรงจุด2จุดนี่แหละอ๋อประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ตัวหนึ่งพิมพ์เป็นชื่อของเราบ้างเนาะโอเคกดใช้ไปหนึ่งที ปั๊บนะครับแล้วก็พิมพ์ UID โอเค กดเซ็นไป ปั๊บนี่มาแล้วเนี่ยครับเป็นชื่อเราแต่เราไม่ได้เป็นคนพิมพ์เนาะเมื่อกี้ คนอื่นเป็นคนพิมพ์นะครับทีนี้เรามาลองพิมพ์บ้างมาเทียบกัน ครับนี่ครับมันก็จะมีความต่างอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะถ้าเกิดเราเล่นๆกันถ้าเราไม่สังเกตดีๆมันก็จะมองไม่เห็นหรอกครับเนาะก็เอาไปเล่นกันขำๆนะครับอันนี้ไม่สนับสนุนให้เอาแบบไปทำให้คนอื่นเสียหายเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่า โอเคครับผมหลังจากที่มาโหมดแก้ไขนะครับแล้วก็ไปที่การสร้าง UI เลยเนาะมาที่หน้าสร้าง UI เดี๋ยวผมจะลบ UI อันเก่าทิ้งไปก่อนโอเค ลบไป ปั๊บเรียบร้อยกดสร้างมา โอเคแล้วเราก็ทำการสร้าง UI เลยครับ เริ่มจากพื้นหลัง เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาคล้ายๆตัวอย่างเลยเป็นพื้นหลังสีดำ เราใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนสีเอาเนาะกดเพิ่มไป ขยาย โอเค ประมาณนี้แล้วกันลักษณะนะครับ จัดให้อยู่ตรงกลางเนาะ กดตรงนี้ฟับเรียบร้อยโอเคเปลี่ยนสีครับเป็นสีดำหรือว่าจะตกแต่งตามใจชอบเลยก็ได้นะโอเค ประมาณนี้ นะครับกดที่พื้นหลังแล้วกดเพิ่มอีกทีหนึ่งไปที่รูปภาพอีกทีหนึ่งครับ เอารูปเดิมเลยครับกดเพิ่ม โอเค เราจะเพิ่มความกว้างแล้วกัน300ได้ไหม ไม่ได้350 400เลยแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีแบบเขียวๆเลยกันจะได้เหมือนแฮกเกอร์หน่อยเนาะโอเค แล้วเราก็ คัดลอกเลยครับ อันนี้เอาไว้ใส่ข้อความเราจะเพิ่มความสูงหน่อยสัก50 200เลย โอ้ใหญ่เกิน50เผื่อใครอยากกรอกข้อความยาวๆ100ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเพิ่มสีดำเพิ่มพื้นที่สีดำมาตรงนี้โอเคแล้วก็ จัดไปตรงกลางโอเค มา แล้วก็เหลือปุ่ม2ปุ่มนะครับนั่นก็คือกดเพิ่มไปปุ่ม ภาพพื้นฐานปุ่มปิดนะครับกดเพิ่ม ได้แล้ว1ปุ่ม ปุ่มสุดท้ายคือกดเพิ่มปุ่มนะครับ ภาพพื้นฐานเอาเป็นปุ่มส่งข้อความนะครับใช้เป็นปุ่มอะไรก็ได้เนาะ ปุ่มส่งข้อความ ก็ใช้ปุ่มถูกเหมือนเดิมก็ได้ครับหรือว่าจะใช้ปุ่มนี้ก็ได้กดเพิ่มไป โอเคประมาณนี้ เนาะ เราอาจจะมีข้อความแสดงเพิ่มเติมนะครับจะได้รู้ว่าต้องพิมพ์อะไรเนาะกดเพิ่มไปมาที่คำ คลิก โอเค อันแรกขอขยายหน่อย อันแรกขอขยายหน่อยโอ้มองไม่เห็นเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ โอเค ขนาด25ช่องแรกจะให้กรอก UID นะครับ UID ของคนอื่น โอเคเดี๋ยวนี้เพิ่มความกว้างด้วย300เหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วก็คัดลอกเลยก็ได้ครับมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นข้อความนะครับที่เราจะต้องพิมพ์เข้าไป โอเค จบ2อันทีนี้เหลือช่องกรอกข้อความนะครับโอเคคลิกที่พื้นหลังครับกดเพิ่มมาที่กล่องใส่ข้อมูลนะครับคลิก โอเคอันแรกลากมาปั๊บจัดตามใจชอบ ปั๊บ ขยายขนาด โอเค อันนี้ถ้าเกิดมันไม่สวยอาจจะขยายลงมาให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมทำคร่าวๆเลยกันเนาะ เอาที่ลักษณะ อันนี้ช่องนี้อาจจะปล่อยโล่งเลยก็ได้ไม่ต้องมีอะไรเนาะตอนเริ่มต้น เอาเป็นความกว้าง ความกว้างเมื่อกี้น่าจะเท่าไหร่350 400เลย โอเคประมาณนี้400แล้วก็คัดลอกวางเลยก็ได้เนาะ โอเค แล้วก็เพิ่มความสูงครับ200 101 101โอเคประมาณนี้อ่ะได้แล้ว UI เรามีแค่นี้เลยครับ ทีนี้ไปที่ trigger เลยนะครับไป trigger เปิด interface นะครับตรงเหตุการณ์เนาะลบทิ้งไป เราจะบวกเป็น ผู้เล่นนะครับใช้ item เงื่อนไขกดบวกไปนะครับไปที่ item การตัดสินประเภท item เงื่อนไขใหม่คลิกเข้ามาประเภท item นะครับ ไปที่คลังโมเดล แล้วก็เลือกโมเดลตามที่เราต้องการเลยเนาะใครอยากจะทำเป็นโมเดลตัวเองก็ได้เนาะโอเคแต่เราอันนี้เราจะใช้เป็น แต่อันนี้เราจะใช้เป็นอาวุธนะครับแล้วก็ไม้เท้าธรรมดานี้ยืนยันโอเคกดปิดได้แล้วการเปิดต่อไปปิดออกมา วันนี้ปุ่มปิดครับ เพิ่ม trigger ปุ่มปิดนะครับกดบวกการกระทำเนาะปิด interface โอเคเรียบร้อย โอเคทีนี้ปุ่มปิดเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับกดบวกเพิ่มเข้ามานะครับเราไปที่ กำหนดนะครับ การตั้งค่าพีชคณิตบูลีนคลิกเข้าไป พีชคณิตบูลีนตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป พีชคณิตบูลีนคลิก ไปที่คลังฟังก์ชัน ตัวแปรส่วนตัวผู้เล่นตัวแปรส่วนตัว อันนี้เหมือนเดิมครับสร้างตัวแปรใหม่ เราจะใช้ตัวแปรว่า chat done โอเคปิดครับเลือก chat done โอเคตั้งให้มันเป็น test นะครับปิดเสร็จแล้วปุ่มเปิดและปุ่มปิดต่อไปเป็นการกรอกข้อความนะครับกดสร้าง trigger มาเหตุการณ์กดบวกไปนะครับไปที่ เมื่อผู้เล่นเข้าสู่ string ใด เงื่อนไขกดบวกไปครับไปที่กำหนดองค์ประกอบคลิกเงื่อนไขใหม่มาส่วนประกอบคลิกเข้าไป ไปที่คำโมเดล แล้วก็เลือกกล่องข้อความตรงนี้นะกดเลือกไป กดปิด การกระทำกดบวกมา ไปที่กำหนดครับตั้งค่าชุดตัวอักษร คลิกการกระทำใหม่ขึ้นมา ชุดตัวอักษรข้างหลังนะครับคลิกเข้าไปไปที่ string เหตุการณ์ โอเคส่วนชุดตัวอักษรข้างหน้าคลิกเข้าไป ไปที่คลังฟังก์ชันตัวแปรส่วนตัวผู้เล่นตัวแปรส่วนตัว คลังตัวแปรสร้างตัวแปรเหมือนเดิมครับ UID เราจะตั้งชื่อตัวแปรว่า chat นะครับ chat UID เสร็จแล้วปิด เลือก chat UID โอเคกดปิดไป ทีนี้กลับมาที่ trigger 2นะครับ เราจะก๊อป เนี่ยครับพีชคณิตบูลีน test นะครับก๊อปมา โอเควางที่ trigger 3 trigger 3นะครับ copy มา แล้วก็วางไป เราจะเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับ คลิกไปที่เงื่อนไขกล่องใส่ข้อมูล1นะครับคลิกเข้าไปไปเลือกคลังโมเดลเราจะเปลี่ยนเป็นกล่องข้อมูลนี้นะครับ กดเลือกกดปิด ที่การกระทำอันแรก คลิกเข้าไป ช่องแรกครับ คลิกลูกศรข้างหน้าเนาะ เราจะเปลี่ยนชื่อตัวแปรตัวนี้นะครับคลิกเข้าไป คลังตัวแปร สร้างตัวแปรใหม่นะครับ โอเค อันนี้เราจะตั้งชื่อว่า chat text นะครับ โอเค กดปิด เลือก chat text กดปิด ได้แล้วการกรอก UID แล้วก็การกรอกข้อความ สุดท้ายครับ ปุ่มยืนยันการส่งข้อความมากดสร้างมา เหตุการณ์กดบวกไปนะครับ ไปที่ปล่อยปุ่มใดๆเงื่อนไขกดบวก กำหนดองค์ประกอบ ส่วนประกอบนะครับ คลิกเข้าไป ส่วนประกอบคลิก ไปที่คลังโมเดล ก็เลือกปุ่มกดส่งนะครับ โอเค ยืนยันไป กดปิด การกระทำกดบวกมา ไปที่กำหนดนะครับ แล้วมาที่ตั้งค่าพีชคณิตบูลีน พีชคณิตบูลีนตัวนี้ครับ คลิกเข้าไป เลือกพีชคณิตบูลีนอันแรก มาที่คลังฟังก์ชัน ตัวแปรส่วนตัวผู้เล่น ตัวแปรส่วนตัว คลังตัวแปร แล้วก็เลือก chat done ตรงนี้ครับ จากเท็จอยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลือกนะครับ จริง กดปิด โอเค เรียบร้อยครับ trigger ของเรามีแค่นี้เลยครับการเปิด UI การปิด UI การพิมพ์ข้อความ 2 ข้อความ แล้วก็ปุ่มส่งนะครับ มีแค่นี้ สุดท้ายแล้วก็คือสคริปต์นะครับ โอเค กดสร้างสคริปต์ไปนะครับ กดลบอันเก่า เราจะใช้สคริปต์นี้นะครับ ไม่ต้องแก้อะไรเนาะ โอเค กด save ไปลองกดเล่น นะเอาไม้เท้ามาปึ๊บ มากดใช้ ปั๊บ โอเค มาอันนี้เราจะพิมพ์เป็น UID ตัวเองนะครับ โอเค แล้วนี้ก็ตามด้วยข้อความเนาะ เป็น สวัสดีครับ โอเค กด send ปั๊บ เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นสวัสดีครับแบบนี้ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาด้วยเนาะ ไป โอเคครับผมเอาอีกตัวหนึ่งมาแล้วเนาะ ทีนี้เรามาลอง test อันที่เราทำเมื่อกี้กันดีกว่า กดใช้ไปนะครับ พิมพ์ UID แล้วเราจะพิมพ์เป็น UID ของตัวนู้นเนาะ884158 นะครับ โอเค ไป ข้อความก็เป็น hi โอเค send ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นชื่อคนอื่นพิมพ์เนาะ มา หรือว่าเราจะพิมพ์เป็น UID ของเรา 10543650 027 นะครับ hi hi โอเค send ไปคุยกับตัวเองนะครับ โอเค มา สุดท้ายเดี๋ยวเราจะลองให้ตัวนี้เป็นคนพิมพ์บ้าง I'm good นะครับ I'm good โอเค ไป send มันก็จะเป็นชื่อเราขึ้นมาทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนพิมพ์เนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ยังไงใครที่จะเอานี้ไปเล่นก็ไม่แนะนำให้เอาไปทำให้คนอื่นเสียหายแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย